ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้อั่งเปาตัวไก่
ซินเจียยู่อีซินนี้ฮวดไช้ ค่ะ วันนี้นะคะตรุษจีนแล้ว นี่แม่มีซองแดงหรือว่าอั่งเปาหรือว่าบางคนก็เรียกแต๊ะเอียนะคะ เราจะให้แต๊ะเอียกับนัชชาค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้
เราไม่ได้ให้เฉยๆค่ะ
เรามี5ซอง เราก็จะมี challenge เขาเรียกอะไร challenge ใช่ไหมให้นัชชาง่ายๆ เกมง่ายๆ จับคู่ เช่น ในเนี้ยจะมี100บาท แล้วบอกนัชชานี่มี100บาทตังให้ดู แล้วก็บอกว่านี่ ระหว่างเงินแต๊ะเอียกับชุบจุ๊บที่เขาชอบจะเอาอะไร
โอ้ยเขาชอบมากเลยนะ
ใช่ดูซิเขาจะเอา
ดูสิเขาจะเลือกอะไร
เลือกอะไร แล้วก็ เขาชอบแต่งตัวสวยๆกำไลอย่างเงี้ยเขาชอบจะเอาอะไร
แล้วก็แบงค์ปลอม
แล้วก็เงินป้าบอกว่าจะเอาแบงค์ปลอมมาบอกเขาว่านี่
อยากรู้ว่าเขาจะรู้ไหม
1,000
1,000 นี่100นี่1,000จะเอาอะไร
ค่ะ
เขาไม่น่ารู้จักแบงค์ปลอม
แม่บอกว่ารู้เพราะว่านัชชาเนี่ยเขาแบบชอบเอาตังค์ไปซื้อขนมที่เซเว่นเขาต้องรู้ว่าแบงค์หน้าตาแบบนี้ต้องเป็นแบงค์ปลอมแน่ๆเลย
หนูว่ารู้ค่ะ เขาต้องรู้ว่านี่มันไม่ใช่ อีกอย่างเขาเคยเห็นเด็กจิ๋วยิงซุปเปอร์การแล้วนะคะ
อ้าว
แม่ว่าเขารู้แต่ป๊าบอกว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็เลยเดี๋ยวลองดู
มันก็ลองดูค่ะ
แม่ต้องหลอกเขาสินี่1,000 บาทมีมูลค่ามากกว่า100
แต่แม่ว่าเขารู้อะแล้วก็อะไรอีกคะอะไรอีกคะ
อันนี้เป็น
เทมเดมเทม
อันนี้
ของที่วางอยู่ในบ้านทุกวัน
ใช่อันนี้เป็นของที่วางอยู่ในบ้านเป็นที่น้องพิมพ์เคยรีวิวแล้วแต่ว่าแม่ได้ยินว่าวันก่อนนัชชาอยากเล่นมากนัชชาบอกว่าหนูจะเอาอื้อเอา
อยากจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้
แต่เราบอกเขาว่าไปเล่นไงอยากเล่นเขาหยิบเล่นได้เลย
อื้อ ใช่แต่ว่าพี่สาไม่หยิบลงมาให้
ทำไมฮะ
ไม่รู้แม่ก็เลยไปหยิบลงมาเขาอยากเล่นดูสิว่าเขาจะเอาไหม
แม่คิดว่าเขาจะเลือกอะไร
ไม่แน่เขาเป็น100กับไอ้ที่แต่เลือกเงินไหมเพราะว่าอันนี้มันอยู่บ้านอยู่แล้วเล่นเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะ
หนูว่า แต่หนูว่าเป็นหนูหนูก็เลือกอันนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นนัชชาอาจจะเลือกอันนี้
เพราะเขาเป็นเด็กไม่รู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
อ่ะอันต่อไปเลยอันนี้ว้าวสุดว้าวสุด
อันต่อไปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันนี้นะคะเป็นโกแกรมเป็น nail salon นะก็คือว่าเป็นเครื่องทำเล็บ paint เล็บในนี้จะมียาทาเล็บ ในนี้จะมียาทาเล็บแล้วก็จะเป็นเครื่องที่เอานิ้วแหย่เข้าไปแล้วมันก็ปั๊มออกมาเป็นลายเล็บจะมีลายแบบนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้คือที่น้องพิมเคยรีวิวแล้วของ Kido Pacific อ่ะอันนี้นะคะคือน่ารักมากแล้วนัชชาเป็นชอบทาเล็บมาก
ชอบทาเล็บมากแบบรักสวยรักงามแต่เด็ก
แม่ อันเนี้ยแม่นะว่าเขาทิ้งเงินแน่นอนแล้วมาเอาอันนี้
นะเดี๋ยวมาดูกัน
ชัวร์
ชัวร์ค่ะชัวร์
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะแล้ว
แทมแท มแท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 ม
มาแล้วนี่มานั่งคู่พี่พิมพ์เลย นี่เป็นไงคะ
โอ้ยนัชชา
ชุดเหมือนกันเป๊ะ
น่ารักจังเลยนะชา
ผมก็เหมือนทำทรงเดียวกันเลยเห็นไหม้
โอ ยหน้าก็จีนมากเลยนะชา
น่ากิน
เหมาะกับชุดมาก
อ่ะนั่งนั่งนั่งอ่ะพี่พิมพ์กระเหยียบไปมานิดหนึ่ง
เนี่ย
ชา
รู้จักอั่งเปาไหม
รู้จักเปล่าอั่งเปาแต๊ะเอียรู้จักเปล่า
รู้จักเปล่ารู้จักมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
ตรุษจีน
ชุดตรุษจีนไม่ใช่มันคือเอามาโชว์เลยไหม
ได้
มานี่ มันคือซองนี้อะแต๊ะเอียหรืออั่งเปามันคือซองแดง
มันคือนี่
หนูเคยได้ไหมลูก
นี่เขาจะแจกเด็กวันตรุษจีนข้างในมีอะไรรู้เปล่า
นี่ตั้ง
เออใช่นี่ไง มีตังซองละ100เลย
หนู
เดี๋ยวป้ากวางนะชา
อยากได้ของเล่นใหม่
มองเห็น
หนูอยากได้ของเล่นใหม่
อ่ะเดี๋ยวป้ากวางจะให้หนูเลือกเป็นข้อๆไปว่าหนูจะเอาอะไรนะข้อแรกนะคะคืออันนี้อะไรคะนะจ๊ะ
นะคะ
จุ๊บจุ๊บอันนี้คืออะไรคะ
ตังที่ปุ๊บปั๊มแค่หนูแบบนี้
อ๋อป้าป้อมเคยให้อ่ะเลือกจะเอาอันนี้หรืออันนี้
จะเอานี้หรืออันนี้
เลือกได้อย่างเดียวนะถ้าหนูเอาอันนี้อันนี้อดนะอันเข้าใจไหมลูก
อ่ะจะเอาอะไรระหว่าง
เอานี้
โอ้
ให้เลือกให้โอกาสเปลี่ยนใจให้โอกาสเปลี่ยนใจ
ฉลาด อ่ะเปลี่ยนใจไหมเปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนใจไหม
แม่หัวเราะดี
แม่จะหัวเราะดี
ดีใจ
<laughs> แม่ดีใจ <laughs> เลือกถูกเดี๋ยว
ไม่ถ้าได้อันนี้ลูกกินไปนะ
อันนี้ให้ลุงอู่ไปนะ
ค่ะ
หนูเอานี้แน่นะเปลี่ยนใจไหม เปลี่ยนไหม
ไม่เอา เอาของเล่น
อ่ะ ไม่ใช่อันนั้นเดี๋ยวสิข้อถัดไปข้อถัดไปอันนี้ก่อน
อันนี้ อันนี้ก่อนนะจะเอาอะไร คิดดูดีนะอ่ะ
เอาอะไร
เอานี้
ชุบ เอาอันนี้
แน่ใจนะนี่ลูกกินนะ
ค่ะ
ค่ะเย่อ่ะข้อหนึ่งไม่ใช่แกะตรงนั้นแกะตรงนี้นี่ได้ตังค์แล้วได้ตังค์แล้ว100 บาทอ่ะเก็บเย่ ข้อแรกได้เงินไปแล้ว100 บาทอุ้ยดีใจป่ะ
เก่งมากนะคะเก่งมากดีใจมากดีใจ
ดีใจไหมคะ ดีใจหัวเราะใหญ่เลยอ่ะอยากได้อีกซองหนึ่งไหมแต่ว่าป้ามีให้เลือกอันนี้มันมีแค่100
ดีใจ
เดียวใช่ป่ะแต่ว่ามันจะมี 1,000 บาทนี่1,000 บาทเยอะเปล่า
เยอะ
เยอะกว่า100ไหม
เยอะกว่า
จะเอา100หรือเอาพัน
เอาร้อย
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรลูก
เพราะว่าชอบเอาร้อย
อ๋อนี่แบงค์พันเลยนะให้เปลี่ยนใจอีกทีนึง
แบงค์พันไม่เอาเหรอเนี่ยแบงค์เนี้ย
ให้เปลี่ยนใจหนูดูเลขแบงค์พันเห็นไหม
นี่โหศูนย์เพียบเลยเนี่ยแปลว่าเยอะเอาไหม
เลขมันเยอะกว่า ใช่
เอาไหน
เอานี้
ทำไมอ่ะ เพราะอะไรเพราะอะไรบอกป้ากวางก่อน
เพื่อนไม่ตั้งอีกแล้วตั้งอีกแล้ว
เดี๋ยวทำไมไม่เอาวันนี้บอกป้ากวางก่อน
เพราะว่ามันเป็นตังปลอมไม่ใช่ ตังเรียน
ไม่ใช่ตัง
ไม่ใช่ตังค์เลยนะ
ไม่ใช่ตังอะไรนะ
ตังปลอมไม่ใช่ตังเรียนนี่ตังเรียน
ตังอะไรนะ ตังเรียนอ๋อเอาไปส่งเรียนหนังสือได้
อ๋อโอ้โห
อ๋อเก็บตังค์ไว้เรียนหนังสือ อ๋อ อันนี้เอาไปเรียนหนังสือไม่ได้ไปเป็นค่าเราเรียนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไปเรียนได้เก่งมาก
ต้องแบบนี้อ๋อทำไมเก่งแบบเนี้ย <laughs> อ่ะข้อสองก็ได้ไปอีกได้ 200ละได้200ละอ่ะข้อสามข้อสามอ่ะข้อสามมีให้เลือกนะระหว่างสร้อยข้อมือสวยๆกับตังจะเอาอะไร
ฉลาดจัง เอาตังอี
ทำไมอ่ะไม่เอาสร้อยเหรอ
อุ้ยสร้อยสร้อย
นี่ตังได้ตัง 2อันแล้วนะ
สวยนะสร้อยสวยนะ
สร้อยเอาเปล่า
เอา
อ่ะตกลงเอาตังหรือเอาสร้อย
เลือกได้อย่างเดียว
ตัง
เอาอย่างเดียวนะ อ่ะอันสร้อยไม่เอาเหรอสร้อยสวยนะเนี่ยเดี๋ยวบอกป้ากวางก่อน
ทำไมไม่เอาสร้อย
สร้อยเนี่ยสวยนะก็ตังเอาอะไร
ให้เลือกอีกทีหนึ่ง
เอานี่เอาตัง
ทำไมอ่ะ
ออกแล้วยังไม่เอาเฮ้ย
ทำไมตังมันไม่ออกมีนี่ไงทำไมไม่เอาสร้อยทำไมเอาตังอ่ะลูก
หนูเบื่อ
หนูเบื่อ
เบื่อ
อยากมีตัง
อยากมีตัง
อยากมีตังค์
นี่ไงตังอีกแล้ว
เย
เย้
้
ฉลาดมากเลยอ่ะนัชชา
ถามพ่อ
เดี๋ยวแล้วสร้อยไม่เอาเหรอลูกเอานะ
หนูเอาไป
หนูเอาไปค่ะ
มีตังแล้ว
หุยป้านี่ป้ากะว่าแบบว่าเสียอย่างมากก็100ใช่ไหม
อืม
เอาไป300แล้วนะ
นี่แหละมีตังแล้วแม่มุ้งมีตังแม่มุ้งหลังจะเฉกเด็กน่ะเป็นไดโนเสาร์
นี่ แม่มุกจะแม่มดจะเสกเด็กเป็นไดโนเสาร์แม่มดมีตังแล้ว
อะไรอ่ะ
อ๋อเสกเอาพี่พิมพ์เป็นไดโนเสาร์หน่อย คือไม่ค่อยงกเลยได้มาเก็บแล้วมานับแบบ
อ๋อแต่แม่เคยบอกว่าจะเก็บไปส่งตัวเขาเรียน
อ๋อหนูจะเอาเงินไปทำอะไรคะ
เอาไปเรียน
โอ
โอ้
ยเก่งจัง้เลยอ่ะ
ย
แล้วซองเอาไหม เอาด้วยเอาไปทำอะไรคะ
เอาไปใช้เงินไว้เดี๋ยวหาย
โอ้โห
อ๋อ
พ่อแย่ง
ฉลาด เนี่ยลูกนู้น
เดี๋ยวพ่อแย่ง
เดี๋ยวให้เปลี่ยนใจได้นะ1,000นะ
ให้1,000ให้
ต้องแลกกับ100นะ
ใช่ค่ะ
เอาไปสิ100มา
ไม่ <laughs> เขารู้นี่แบงค์ปลอมนะเขาบอก
เอา อ่ะให้ ตัดสินใจทีหนึ่งแลกกับสร้อย
แล้วกัน
เอาให้ฟรีเอา
ไม่เอาต้องแลกกับ100
ต้องคืนไปแบงค์ร้อยคืนไปไม่เอา
อ๋ออ่ะจุ๊บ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 
อ่ะข้อต่อไปจุ๊บจุ๊บกับอันนี้อ่ะ
อ่ะ
จุ๊บจุ๊บอันนี้เล่นไปยังนะ
เล่นไปแล้วสิ
เอาคุณแม่งงเอามีอะไรอ่ะจุ๊บจุ๊บเปลี่ยนไหม
มาจุ๊บจุ๊บให้เปลี่ยนให้โอกาสเปลี่ยนใจ
ไม่เอาจ้าของเล่น
ของเล่น
อ่ะของเล่นมาของเล่นมา ของเล่นมา
ของเล่นอันนี้นะทาเล็บได้ด้วยนี่มียา
หนูจะเอาไปทาเล็บหนูไม่มีเล็บสวยเลย
นี่ดู มียาทาเล็บ3ขวดแล้วปั๊มลายได้ด้วย
หนูไม่มีเล็บเลย
เฮ้ยแต่ว่า
หนูไม่มีเล็บสวยเลย
ถ้าเกิดว่าหนูเอาอันเนี้ยหนูจะอดได้เงินนะ
อ่ะเลือกระหว่างเงิน100กับที่ทำเล็บ
หนูไม่มีเล็บเลยหนูจะเอาที่ทำเล็บ
เอาไม่เอาเงินแล้วเหรอส่งเรียนนะ
เอา นี่ไม่เอาเงินเหรออันนี้อดนะ
ไม่เอาไม่ถ้าเกิดว่าได้อันเนี้ยหนูจะไม่ได้เงินไปเรียนนะชา
หนูไม่
คือ
ทำไมได้
เรียน
อะ
หนูไม่เรียนแล้ว
เบื่อ
<laughs> ลูกเบื่อ
ไปโรงเรียนไม่ให้แม่มารับช้า
ไปโรงเรียนแล้วแม่มารับช้า
นี่ค่ะ เล็บสวยเลยดูดิพี่ไม่มีเล็บสวยเลย
เดี๋ยว ยังไม่เคยไปโรงเรียนมาก่อนรู้ได้ไงว่าไปโรงเรียนแล้วแม่มารับช้า
เดี๋ยวแม่รับช้าคืออะไรคะ
คืออะไร ไม่แล้วตอนแรกโอ้ยหนูจะไปเรียนหนังสือนู่นนี่พอเจออันนี้อย่าเพิ่งแก
เดี๋ยว เดี๋ยว
บอกไม่เรียนแล้ว
เอาเดี๋ยวคิดดูดีเงิน100แต่นี่เอาไงลูก
นี่ในนี้มีตังค์ป้ากวางเอาให้ดูก่อนเดี๋ยวไม่รู้ไม่เชื่อว่ามีตังค์จริงนี่
เออ
เป็นตังค์จริงๆแบบอันนี้ไงเอาไปเรียนได้
นี่ไงนี่ 100อุยแบงค์ใหม่ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกับอันนี้เอาอะไรเอาอะไร
เอาของเล่น โอ้ยเย้เย้ น่ารักเก๋แล้ว
รู้ อันนี้มันถูกกว่านะอันนี้มันถูกกว่าอันนี้มันแพงกว่านะเอาไหน
อันนี้น่ารัก
น่ารัก
โอ้โห
เอาไปทำเล็บหนูไม่มีเล็บสวย
เอาไปทำเล็บ
อืม
เลยดู
บางวันก็เห็นทาสีแดงชอบมากค่ะเล็บเนี่ย
ลองไว้ดีกว่า
โอ้โหนัชชาอย่างสุดท้ายนะคะอันนี้กับเงิน100 บาทเอาอะไรเอาแม่หันกลับมาไม่ใช่อัน
นี่ค่ะ ไม่ได
นั้นเลือกไปแล้
้
อันนี้
วไงข้อนี้
ลูกอันนี้
อ่ะอันนี้เกมตกอึกับเงิน100 บาทจะเอาอะไร
เอาเกมทาสีและมือ
ไม่ใช่อันนั้นเลือกไปแล้วอันนี้ข้อใหม่แล้ว
อุ้ยอยากเอาแบบนี้ไม่อยากได้เลย
เขาชอบของแพงอ่ะ
เดี๋ยวหนูจะเอาอันนี้เหรอ
ใช่
ไม่ใช่อันเนี้ยมันอยู่ในบ้านอยู่แล้วหนูจะเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้
ใช่อันเนี้ยมันไม่ใช่อันใหม่นะมันมีอยู่ในบ้านแล้วอันเก่าว่าอย่าชอบฉีก
ก็อย่าเพิ่งสิหนูจะหยิบเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้ลูก
มันเป็นของพี่พิมพ์ที่ตั้งอยู่ในบ้านหนูอยากจะเล่นตอนไหนก็เล่นได้กับเงิน100 บาท
เออเอาไหน
ที่ให้หนูไปเลยหนูจะเอาแบบไหน
ดูดิไม่ฟูด้วยค่ะ
มีฝุ่นด้วย ฮะ
คิดดูดีคิดดูดี
อ่ะคิดดูดีๆเอาอันไหนคิดก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกเอาไหนนี่เอาไหน
เอา ติ๊งตักอึหมิน
ไม่ใช่ เอาอันนี้หรืออันนี้
เอาอันนี้เอาติ๊งตักอึโอ้ยไม่เอาไม่เอาซื้อเลยไม่ซื้อ
save ไป save ไป 200
ใครก็แกะไม่ได้แบบนี้ก็
อันนี้อยู่บ้านอยู่แล้วนะตั้งอยู่ทุกวันตรงข้างบนเนี่ยเขาจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ไม่อ่ะคือเด็กไง
อ้าวนัชชาหายไปไหนนัชชา
จ๊ะเอ๋
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากเปลี่ยนใจอะไรไหมเอาไหม
เอาบังด้วยเอาอีกเป็น
นี่
อ่าเปลี่ยนใจไหมเปลี่ยน้
ได
แบบนี้ก็บัง
ใจไหม เปลี่ยนใจไหมเปลี่ยนใจไหม
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจไหมจะ อ่ะนัชชาเอามาบังเห็นไหมเขาบอก
อืม อ้าว
ดูดิ
จ้าเอ๋
อาจจะเอ๋อ่ะโอเค
งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
เยอะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เลยกดช่องนะคะด้วยนะบ๊าย
อ่าปองแต๊ะเอียไป
เฮ้ยเขาบอกว่าอย่าลืมกดติดตามช่องนัชชาด้วยนะคะช่องนัชชาชื่อช่องอะไรคะ
บาย ช่องนั้นนะคะ
ช่องน้องนัชชา
ใช่หวังที่เขานี่นะคะจะเอาของเล่นนี้ค่ะ ของเล่นอึหมิง
เอามาทำอะไรคะเอานี่ซ้อมรีวิว <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นัชชานะคะ
อยากเอาของเล่น อยากเอาอันนั้นไปเล่น
เดี๋ยวท่านผู้ชมงงช่องน้องนัชชา
ไม่มีนะ
ยังไม่มี <laughs> เป็นช่องในจินตนาการค่ะ
หนูอยากทำช่องเหรอนัชชา
ทำช่องน้ำทำช่องน้องนัชชาช่องพี่พิมพ์ช่องแม่จ๋า
ฮะ
ช่องพ่อจ๋า
อ๋อ
ช่องพ่อจ๋าแม่จ๋าด้วยโอ้ทำหลายช่องเลย
ทำทุกช่องเลยโอเคค่ะงั้นอ่ะลากันไปก่อนงั้นนั้นพูดตามมากกว่า
อย่าลืมกดแชร์ค่ะกด
ซิน ไม่ ใช่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
อย่าลืมกดแชร์ค่ะกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
คลิปนี้ที่ชิ้นนี้หอยจะอั่งเปาไปบอกกัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย